สวัสดีครับราการตีท้ายครัววันนี้เดี๋ยวผมกําลังจะเซอร์ไพรส์คุณโอ๋ขอขอแต่งงานนะครับคือตอนนี้เขาแังซ้อมกันอยู่ถูกป่ะการซ้อมนี่โคตรโคเหือดมากทุกคนพุ่งกับเยอะมากเาเราจะาเอาดอกไม้ในมุมนี้นะพลาดเราเหมือนจะโดนด่าัเลยรอมีคนกากับหมดไม่งานมันกันเอง มารวมกันขนาดนี้เพื่อเบียร์เนี่ยก็คุณก็ดีใจนะเออผมอะทึ่งมากเลยอะแต่ว่าคุณก็เป็นที่รักแล้วไม่แต่ไม่แน่ใจนะมันคนละเอียดเหรอเป็นใหญ่ลำคาญในในกลุ่มในกลุ่มเซอร์ไพรส์อะลำคาญมึงลำคาญ์ลำคาญลำคาหมีพี่ปอเนี่ยช่วยติวบทบาทให้อยู่พี่จะอยู่กับนี้เองพี่จะคอยเป็นกำลังใจตอนนี้ก็ไม่ถึงนเดียวแล้ก็ไหวอยู่นะ แต่พอความที่เราอะไม่ได้พยายามจะท่องบทนะแต่บทมันอยู่ในหัวเนี่ยคิดไปคิดมา,มดมาจะจะร้องไห้เองอติดก,กระดุมหรือไม่ติดคี่จางาล大了你知มาโอเคคือนึกว่าเป็นแม่มันนี่นะจิตาลมาเนี่ยคนที่ดูที่สุดอะจริงๆริะคือคนที่จริงใจที่สุดหวังดีกับเราที่สุดิขึ้นลิฟต์มาแล้วนะ Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. <laughs> เพิ่งร้องสิ <laughs> เราได้ลองใช้ชีวิตกันมา3ปีแล้วนะโอเคถามเบียว่าความรักคืออะไรเบียรักผมไหมเนาะจริงๆเบียไม่รู้หรอกว่าความรักคืออะไรแต่รู้แต่ทุกวันนี้มันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นเกิดขึ้น เบียก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับโอต่อไปวันนี้เบียมากับแหวนุงหนึ่งเพื่อมาขอเพื่อมาถามโอว่าโอพร้อมที่จะรับแหวนวงนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปกับเราหรือเปล่าตอบกนอน 对，ใส่แล้ว。